ข้อ 50 นะครับเขาบอกว่าจงหาสมการไฮเปอร์โบลาที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ C 2 4 โฟกัสนะครับเขาให้มาทั้ง 2 จุดแล้วคือ 2 1 กับ 2 7 จุดยอดอยู่ที่ 2 6 2 2 พี่ว่าข้อมูลตรงนี้เกือบครบแล้วนะครับเรามาดูซิว่าจะเขียนกราฟออกมาได้ยังไงนะ เขียนกราฟนะครับไฮเปอร์โบลาเนี่ยเขาให้จุดโฟกัสมาถูกไหมพี่เขียนจุดโฟกัสก่อนเลยนะครับจุดโฟกัสอยู่ที่ 2 7 กับอะไรเอ่ย กับ 2 1 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับมันเป็นไฮเปอร์โบลาอะไรครับไฮเปอร์โบลาตั้งแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมนะครับจากจุดที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นไฮเปอร์โบลาตั้งเรารู้จุดโฟกัสนะ F1 F2 ต่อไปครับเรารู้ว่าจุดศูนย์กลางนะจุด C คืออยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางนั่นเองคือจุดอะไรครับ2 2 4 จุดยอดนะครับจุดยอดอยู่ที่จุด 2 6 2 6กับอะไรเอ่ยกับ 2 2 กราฟประมาณนี้โอเคไหมครับกราฟประมาณนี้นะ ทีนี้ครับเรามาดูกันต่อพี่เขียนไว้แกนไว้ให้ด้วยปุ๊บ ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับสมการของไฮเปอร์โบลานะครับสมการมาตรฐานของมันคืออะไรสมการมาตรฐานของไฮเปอร์โบลานะครับสมการ ที่เป็นไฮเปอร์โบลาตั้งแบบนี้นะครับอะไรต้องเป็นตัวนำ y ลบ k นะครับนำถูกไหม y ลบ k ส่วนด้วย a ยกกำลังสองลบ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย b ยกกำลังสอง เท่ากับ 1 อันเนี้ย ตั้ง ถ้าเป็นแนวนอนนะครับมันก็สลับกันแค่นั้นเองถูกปะ นะ x กับ y เนี่ยมันสลับกันนะครับในกรณีที่เป็นแนวนอน x ก็จะเป็นตัวนำ นะแต่ตรงเนี้ยเราเป็น ไฮเปอร์โบลาตั้งนะครับก็จะได้กราฟแบบจะได้สมการนี้ออกมาซึ่งสมการนี้เราเรียกมันว่า สมการรูปมาตรฐาน นะ แล้วนะครับจากกราฟที่เราเขียนไว้เรารู้ค่าอะไรบ้างนะครับเรารู้ค่าอะไรบ้างดูซิ จากตรงนี้นะครับแน่นอนนะครับที่เรารู้ในตอนแรกเลยคืออะไรครับเรารู้ว่าจุดยอดเนี่ยนะ มันต่างกันเท่าไหร่เอ่ย จุดยอดตรงนี้นะครับระยะมันต่างกันเท่าไหร่ครับมันต่างกัน4ถูกไหมซึ่ง4ตรงนี้เท่ากับอะไรเท่ากับ 2a ดังนั้น a มีค่าเท่าไหร่ครับ a มีค่าเท่ากับ2นะไปกันต่อเรารู้ค่าอะไรอีกครับตรงนี้จุดยอดเนี่ยมันคืออะไรมันคือ hk ถูกไหม มันคือ hk นะจุดศูนย์กลางขออภัยจุดศูนย์กลางคือ hk ดูที่ค่า F2 นะครับ จุดโฟกัสตรงนี้เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก k บวก c นะ ซึ่ง k มันเท่ากับ 4 c ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ถึงบวกเข้าไปแล้วเท่ากับ 7 ดังนั้นเราจะได้ว่า c เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย c เท่ากับ 3 ซึ่ง c เนี่ย มันเป็นด้านที่ยาวที่สุด น้องรู้ค่า a น้องรู้ค่า c น้องหา b ได้ไหม หาได้ถูกไหมครับ เพราะมันมีความสัมพันธ์ระหว่าง a b c นะครับ คืออะไร คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ตอนนี้เรารู้ค่า c คือ 3 c ยกกำลังสองเท่ากับ 9 a คือ 2 a ยกกำลังสองเท่ากับ 4 บวก b ยกกำลังสอง b ยกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ 4 ย้ายไปลบเหลือ 5 b เท่ากับรูท5นั่นเองนะ รู้ค่า a รู้ค่า b รู้จุดยอด น้องก็แทนเข้าไปในสมการมาตรฐานได้แล้วถูกไหม y ลบ k นะครับ k คือเท่าไหร่ k คือ 4 ยกกำลังสองส่วนด้วยนะครับ a คือเท่าไหร่ครับ a คือ 2 2 ยกกำลังสองคือ 4 ลบนะครับ x ลบ h h คือเท่าไหร่ครับ h คือ 2 ยกกำลังสองส่วนด้วย b น้องหาออกมาแล้วเนี่ยถูกไหม b คือรูท5ยกกำลังสองมันก็ได้ 5 นะครับ เท่ากับ 1 แก้สมการออกมาหารูปทั่วไปแค่นี้เลยนะครับ ข้อนี้ แก้สมการครับ พี่คูณด้วยคอรนอนะครับ ทั้งเศษและส่วนนะคูณด้วย 20 เพราะฉะนั้นในก้อนแรกจะเหลือ 5y ตรงนี้กระจายได้ y ยกกำลังสองลบ 8y บวก 16 นะครับ ก้อนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือลบ 4 คูณด้วย x ยกกำลังสองลบ 4x บวก 4 เท่ากับ 1 ได้ค่า 5y ยกกำลังสองลบ 40y บวก 80 ลบ 4 กระจายเข้าไปได้ลบ 4x ยกกำลังสองลบเจอลบเป็นบวกบวก 16x นะครับ ลบเจอบวกเป็นลบลบ 16 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 20 เนี่ยมันต้องคูณตลอดทั้งสมการถูกไหมเพราะฉะนั้นก้อนนี้ต้องเป็น 20 นะครับ ฝั่งขวาเหลือ 20 น้องก็จัดรูปว่ามันตรงกับช้อยข้อไหนนะครับ สังเกตนะครับ เปรียบเทียบทีละพจน์ก็ได้ จะได้ลบ 4x ยกกำลังสองบวก 5y ยกกำลังสองดูที่นะครับ ตัวแปร x สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร x นะครับ คืออะไรเอ่ย คือบวก 16x น้องตัดออกไปแล้ว2ช้อย ดูสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y ครับ มันคือลบ 40y ตัดช้อยได้อีกไหมนะครับ ตัดได้อีกถูกไหม เจอคำตอบที่ถูกต้องหรือยัง เจอแล้วนะครับ ข้อ 50 ตอบ 1 นะครับ จบเลยลบ 40y บวก 44 เท่ากับ 0 นั่นเองนะ วิธีการเปรียบเทียบแต่ละช้อยเนี่ย เปรียบเทียบตัวเลขนะครับ มันก็ทำให้เราทำโจทย์ได้ไวขึ้นระดับหนึ่งนะครับ ลองไปประยุกต์ใช้กันดูก็แล้วกัน